สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยขาวันนี้ผมจะมาพามาดูหินสีนะครับหรือว่าหินนวลจันทร์ หรือว่า ไข่มุกราตรีนะครับ ตอนถ้าเรามองในที่แสงสว่างไข่มุกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้แกะเป็นรูปพระเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในที่มืด องค์นี้จะสว่างกว่า นะครับอันนี้คือยังไม่แกะนะครับอยู่ในธรรมชาติที่เก็บมาเลยนะครับเมื่อเราเข้าไปในที่มืดเขาจะ มีแสงสว่าง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆอยู่อย่างนี้นะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูในที่มืดอีกนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ
ไข่มุกราตรีนะครับ หรือว่าหินเรืองแสง นะครับวันนี้ผมจะพามาดู นะครับ หรือว่าอย่าง ที่อื่นเขาจะเรียกหินนวลจันทร์นะครับจะให้ดูนะครับตอนนี้เราอยู่ในที่สว่าง เดี๋ยวผมจะเข้าไปในที่มืดนะครับ หินทั้งสองก้อนก็จะเรืองแสงเป็นที่น่าอัศจรรย์นะครับอย่างนี้เลย นะครับ หินนี้ จะมีคุณสมบัตินะครับ ปรับธาตุยินหยางนะครับ สวยงาม ตรงขวามือนะครับ นี้แกะเป็นรูปพระเรียบร้อยนะครับซ้ายมือก็จะเป็นหินเรืองแสง หรือว่ามุกราตรีนะครับ เก็บไว้กับตัวนะครับ ดูดซับพลังงานนะครับเมื่อเรามองเห็นจะลดความตึงเครียดนะครับ สามีภรรยาที่อยู่ด้วยกันแล้วก็จะปรับความเข้าใจหากันได้ง่ายนะครับเป็น แร่ธาตุกายสิทธิ์ นะครับ แหล่งที่มานะครับแหล่งที่เกิดเห็นเขาบอกว่า เกิดจากการ ระเบิดของภูเขาไฟนะครับดันขึ้นมาหินชนิดนี้ นะครับ ก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ไปทั้งคืน นะครับ ความสว่างความจ้า ก็จะอยู่แบบนี้ นะครับท่านใดมีไว้ครอบครอง กับตัวนะครับ ก็จะทำให้ ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ อย่างที่เราเคยเห็นในหนังจีนนะครับ มีการแย่งชิงมุกราตรี นะครับ ท่านใดที่มีไว้ก็เก็บไว้นะครับไว้ที่หิ้งพระห้องทำงาน นะครับทำให้ทำมาค้าขาย ดีนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวนิดเผาไทยขาก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ